เคยคิดเล่นๆไหมครับ ถ้าวันหนึ่งมีนักการเมืองระดับโลกมายืนให้คนไทยเลือก แบบไม่ดูสัญชาติไม่ดูว่าเขามาจากประเทศไหน เอาแค่ว่าคนนี้โดนใจคนไทยหรือเปล่า มันต้องมีลักษณะอะไรบ้าง วันนี้รายการ Neuroeconomic Podcast จะชวนดูว่าสมองคนไทยชอบผู้นำแบบไหน เศรษฐศาสตร์พฤติกรรมบอกอะไรเราได้บ้าง ภาพลักษณ์กับสื่อสำคัญหรือเปล่า ตอนที่ 1 สมองคนไทยเลือกผู้นำยังไง คือมันงี้ครับ คนเราเนี่ยเลือกผู้นำไม่ได้เลือกจากตัวเลขนโยบายก่อน สมองจะถามเราว่าคนนี้ไว้ใจได้ไหม คนนี้ดูจริงใจหรือเปล่า แล้วเขาจะปกป้องชีวิตเราได้ไหม ในเชิง neuroeconomic เนี่ย สิ่งที่กระตุ้นคือความอบอุ่น ความมั่นใจ ภาพของผู้ดูแล แปลว่าถ้าเก่งอย่างเดียวนะอาจไม่พอครับผม ตอนที่ 2 ปากท้องมาก่อนเสมอ ถ้าถามตรงๆนะครับ สุดท้ายคนส่วนใหญ่สนใจอะไร เศรษฐกิจครับ ค่าใช้จ่าย งาน รายได้ โอกาสของลูกหลานเขา นักการเมืองที่โดนใจคนไทยต้องทำให้คนไทยรู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วชีวิตจะไม่แย่ลง ไม่ต้องหรูหราก็ได้ครับ แต่ขอให้เขารู้สึกมีชีวิตที่มีความมั่นคงขึ้นครับผม ตอนที่ 3 ภาพลักษณ์กับการสื่อสาร โลกยุควันนี้ใครพูดเข้าใจง่ายคนนั้นได้เปรียบ ไม่ต้องมีศัพท์ยากๆ ไม่ต้องมามีวิชาการ แต่ต้องทำให้คนฟังรู้สึกว่าเขาเป็นคนของเรา แบบนี้มันคือการตลาดทางการเมืองหรือเปล่า ใช่ครับ และสมองมนุษย์เนี่ยตอบสนองต่อเรื่องเล่ามากกว่าตาราง Excel แน่นอน ตอนที่ 4 บุคลิกที่คนไทยมักชอบ ถ้าให้สรุปเป็น list นะครับ นักการเมืองที่ถูกใจคนไทยมักมองว่า 1. เขาพูดตรง 2. เขาดูไม่ห่างจากชาวบ้านเกินไป 3. กล้าตัดสินใจ 4. มีการดูแลคนตัวเล็กกว่า 5. ภาพลักษณ์ของผู้นำ แต่ต้องไม่หยิ่งและต้องไม่ดูไกลตัวเกินไปด้วยจ้า ตอนที่ 5 สมดุลระหว่างแข็งกับอ่อน ทีนี้จุดยากคือถ้าเขาแข็งไปคนก็จะกลัว ถ้าเขาอ่อนเกินไปคนก็ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเขา นักการเมืองที่ work ต้องยืนอยู่ตรงกลางคือแข็งเรื่องตัดสินใจและอ่อนในเรื่องเข้าหาคน นี่มัน CEO บริษัทใหญ่เลยนะครับเนี่ย สรุปนะครับ ถ้าถามว่านักการเมืองที่ถูกใจคนไทยที่สุดในโลกต้องมีลักษณะยังไง คำตอบไม่ใช่สูตรตายตัว แต่มักหนีไม่พ้น 1 คือทำให้รู้สึกปลอดภัย มี ภาพจัดการเศรษฐกิจได้ สื่อสารเก่ง ดูเข้าถึงง่ายแต่ยังดูเป็นผู้นำที่ดี หรือว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ได้เลือกแค่คนครับ แต่เลือกความรู้สึกในอนาคตที่เขาทำให้เราจินตนาการได้ แล้วตอนหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ วันนี้สวัสดีครับ